ตูไหน งั้นปิดบานนี้แล้วกัน ลองเปิดบานนี้ดู เอาให้ผม1,000
ทุกคน ไปลงอุโมงค์สยองขวัญกัน ผมคงไม่ตายเมโลทีแชลเลอร์
ผู้กอง
บ้าอะไรวะเนี่ยทำอะไรของคุณเนี่ย
เนี่ยกินหน่อย
แชลเลอร์นี่ผม
หยุดเลย
กินด้วย
สะดุ้งหนักมากเลย
มะม่วงเหรอ
มีแคซูอยู่ในนี้อื้อซ่า
ห้ามเป่ามันนะ
ร้อนเป่ง
อย่าเป่าคริส
อย่าคริส
คริสอย่าเป่านะ
คริส
นี่แหละจุดเริ่มต้นโรคระบาดอะ
คริสคิดว่าที่นี่เป็นไงบ้าง
ผมอยากอยู่นี่นะ มันสวยดีออกเสียงดีด้วย เดี๋ยวมีอีกอย่างนึง
ที่นี่มีลูกโบว์ลิ่งเพียบแต่ไม่มีน้ำเลย
กาเรนคิดว่าที่นี่เป็นไงบ้าง
ไม่
อะไรหมายความว่าไง
ไม่
โอเคไงนี่แชลเลอร์คิดว่าไงกับที่นี่บ้าง
ฉัน อะไร
นี่คริส
ว่าไงพวก
นี่มันดูคุ้นๆยังไงไม่รู้เหรอเคยเกิดขึ้นไหม
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นที่นี่มีอะไรตอนนั้นก็มาทะเลทรายใช่ไหมคริสเคยเป็นลูกเสือ
ใช่ครับ
ถ้าทำแบบนี้จริง
คริสคือเหตุผลเดียวที่ทำให้เรารอดมาได้ คริสอุดนี่ให้ทีได้ไหม
ได้รอเดี๋ยว
ผมหิวแล้ว
รอก่อน แท่งพวกนี้มันใช้ทำอะไร ไอ้ตูดมานี่เลย อย่าเรียกผมแบบนั้นเรียกแบบนั้น ทำไมฉันต้องเรียกคุณว่าไอ้ตูดพวกไม่ต้องพึ่งคริสหรอกทำเองก็ได้
ๆเกลียดชังแล้วนะ
ถึงก็เหรอแล้วก่อนอื่นที่อะไร
เป็นทีมสิคริสถึงว่าเราใช้โค้ชคริสนะ
แบบนั้นจะดีมาก
อย่างที่บอกไปในคลิปทวิชครั้งที่เข้าไปในคลับมิสเตอร์บีส
ตายหันพัดลมออกมาข้างนอกดิปิดไฟข้างในบ้านในห้องแม่แล้วก็หันพัดลมออกมา ปิดไฟแล้วก็ ไม่ไหวไปซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำ โค้กมากินอะไรก็ไม่มาไปซื้อ
ด้วยเอาเลยเอาเลย
ขอบคุณที่ให้ผมอยู่ร่วม
ของแม่ของแม่ใช่ไหม
เออปิดไฟแล้วก็เอาหันพัดลมออกมา
อ่ะทำมาละ
อืมอืม พร้อมอ่ะ
ผมจ่าย1,000ทำสองอย่างเลยได้ไหม
รถน่ะจอดโดนแดดไหม กินจีนูนเป็นเฉยเลยเพื่อน ของที่ไทย มะม่วงแก้ว ไม่รู้ยายใครให้ยายมาเนาะ มะม่วงเยอะ มันหน้ามะม่วง พี่เก็บไปเอาบ้าง นางสาวเยอะแยะ กินจากของเขาแหละ เดี๋ยวจะเอาเบี้ยมันไปปลูกที่นา จะเอาเม็ดมะม่วงแอปเปิลไปปลูก ฝังไว้หลายที่เพื่อนเกิดไม่เกิด หรือจะซื้อกิ่งตอนไปปลูกไม่รู้ ไปปลูกที่เถียง ไว้ถ้าต้นสองต้น เดี๋ยวให้หน้าฝนก่อน หน้าแล้งเดี๋ยวขี้เกียจไปรดน้ำ ซื้อต้นอ่ะ กิ่งตอนอ่ะ 120ประมาณนี้ เขียวเสวยมั่งอะไร มะม่วงแบบมะม่วงอะไรนะเพื่อนนะ เอาเราไปซื้อกิ่งตอนเราก็เลือกพันธุ์ได้ จะเอาพันธุ์อะไร ปลูกที่นา นาของสองห้อง ถ้าเลี้ยงวัวนะเพื่อนนะต้อง มีเนื้อที่ให้มัน ต้องรู้จัก ให้มันมีเชือกแล้วก็ต้องมีน้ำให้มันกินเนาะ มีร่มให้มันนะโอ้ย ลำบาก ยายก็อยากเลี้ยง แต่เราก็ยุ่งยากแล้วมันจะเลี้ยงยังไง ที่ก็ไม่มี ลูกวัวตัวหนึ่งก็หลายตังค์ แต่เพื่อนเรามัน เพาะพันธุ์วัวขายอยู่ ผัวมันเพาะพันธุ์วัว แต่ก็ไม่ใช่วัวใหญ่มาก กลางเต่ากลางใหญ่ เพื่อน ถ้าสนใจก็ไปเอากับมัน ได้ไม่ต้องผ่านในหน้า เพื่อนกัน ตอนนี้มันกำลังท้องปุ้งอยู่สี่ท้องน่ะ เพื่อน เลี้ยงลูกวัวขาย บอกให้น้องพี่ไทยไปซื้อน้ำหวานมากินมันก็ไม่ไป น้ำเก๊กฮงเก๊กฮวยอะไรเงี้ย ใช้ยากลูกชายคนเล็ก กินเป็นใช้ยาก กินเป็นแต่ใช้มันยาก ไม่เหมือนพี่คนโต พี่โตเขาใช้ง่าย ใช้อะไรเขาก็ไป ตอนนี้ใช้ยากขี้เกียจ พูดเยอะ กินก็เลือกกิน ไม่มีกับข้าวด้วย คั่วมันกินนู่น เออไม่ใช่ มันจุดจีนไหม กินเฉยเลยเพราะไม่มีอะไรกิน ไข่ก็เหลืออยู่สองฟองขี้เกียจทอดให้ เย็นนี้จะไปใต้กีซอน เดี๋ยวนัดกับลูกสมุนก่อน บ๊ายบายทุกคน